อี๊ด สุประวัติ เผยโดนผู้จัดละครเบี้ยวค่าตัว2เรื่องเข้าใจถึงความจำเป็นสักวันคงมีเงินมาให้ เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กับยุควิกฤตของละครไทยที่ทำเอาเหล่าคนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันหลายคน ล่าสุดเจอนักแสดงและผู้กำกับอาวุโส อี๊ด สุประวัติ ผู้ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประจำปี พ.ศ. 2553 ที่มาร่วมงานประกาศรางวัลมายาทีวีอวอร์ด 2024 ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า วงการละครตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตัวผมเองผ่านมา 50 กว่าปี มีความรู้สึกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาวงการทีวีไทยคึกคักมาก ดูแล้วก็พอใจเด็กรุ่นใหม่เก่งกันหลายคนเก่งกันทุกแขนงทั้งภาพทั้งเสียงวิธีการจัดการวิธีการเขียน คนที่ทำละครทีวีแข็งแรงกันมากขึ้น แสดงว่าการยอมรับของวงการละครวงการภาพยนตร์หรือวงการเพลงอะไรก็แล้วแต่นับวันยิ่งจะรุ่งเรืองเป็นที่ไว้วางใจกับคนเก่าๆที่กำลังจะร่วงโรยไปแต่แข็งแรงอยู่นะ ก็รู้สึกพอใจที่เรามีพี่น้องมีช่างภาพมีนักข่าวช่วยกันพยุงไว้ให้วงการละครและวงการภาพยนตร์อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีวิกฤตของละครไม่ได้ค่าตัวอาอีทเคยเจอบ้างไหม กำลังโดนเลยโดน2เรื่องแต่ไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรในส่วนหนึ่งก็รู้สึกเห็นใจเขาเห็นใจเขาพอสมควรแต่การเห็นใจเราจะบอกว่าเห็นใจไม่ได้ เพราะบอกแล้วจะได้ใจเขาก็มีหน้าที่ของคุณคือในเมื่อจ้างเขาทำงานแล้วได้เงินมาแล้วก็ควรจะเอาเงินนั้นมาให้กับคนที่เขาทำงาน แต่ที่ผมเห็นใจเขาเพราะเข้าใจว่าเขาคงมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะให้ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็เท่ากับคนที่ไม่ให้นะค่าตัวเองเหมือนกัน ทำให้ทางเดินของตัวเองเป็นไปต่อไปไม่สะดวกก็คิดว่าเขาก็พร้อมจะแก้ไขในลักษณะตอนนี้มันมีหลายแห่งที่ค่อนข้างสะดุด ด้านงานศิลปะดีครับละครหรือภาพยนตร์ดีขึ้นทุกอย่างแต่งานธุรกิจกลับสวนทางถูกต้องไหมที่คุณจะถามผมมันสวนทางทำให้ต้องรออีกสักหน่อยอย่างน้อยรัฐบาลชุดนี้คงมองลงมาเห็น ลงมาช่วยกันแก้ตรงนี้จะทำอย่างไรดีให้พวกเราทุกคนอยู่กันได้ผมคิดว่าไม่เกินครึ่งปีหน้าอะไรอะไรคงกลับคืนมาอย่างเดิม ได้ทวงถามค่าตัวไหม ก็มีถามกันอยู่แต่เขาก็มีการผัดผ่อนอยู่ยังติดต่อกันอยู่บ้าง ยืนเส้นตายตัวผมไม่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ให้ความเมตตาคิดว่าเขาคงมีเงินมาให้เขาสักวันหนึ่ง ใช่คนที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ไหม บอกไม่ได้เขาไม่ให้บอกขอบคุณครับ